สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราพบกันในรายการญาณทัสนะกับการค้นหาคำตอบกับคำถามที่ฝากไว้เมื่อคราวที่แล้วค่ะครุกรรมมีผลอย่างไรต่อบุพเพสันนิวาสเพื่อไม่ให้เสียเวลาดิฉันขออนุญาตเชิญพบกับท่านอาจารย์ธวัชคณิตกุลเช่นเคยค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เรียนเข้าใจว่าคุณผู้ชมรายการเนี่ยก็คงติดตามแล้วนะว่าเมื่อไหร่จะถึงการเฉลยคำตอบของอาจารย์สักทีเพราะว่าสำหรับชีวิตคนเมื่อเริ่มเป็นวัยหนุ่มสาวขึ้นมาคำว่าบุพเพสันนิวาสเนี่ยเป็นเรื่องที่อยู่ในใจ และยิ่งถ้าส่งผลต่อไปถึงชีวิตคู่ที่ยืนยาวให้ได้กลายเป็นคู่ที่ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรยิ่งเป็นความคาดหวังที่จะเรียกว่าสำหรับหนุ่มสาวเนี่ยตั้งใจกันอย่างนั้น แต่หากไม่เรียนรู้เรื่องครุกรรมก็น่าจะไปได้ไม่เป็นท่าซะละมั้งคะ
ครับปัญหานี่แหละครับเป็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่นะครับ ที่คุณจุรัตน์บอกว่าทำอย่างไรจึงจะอยู่ด้วยกันจนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร แต่ส่วนมากจะเอาไม้กระบองกับไม้เท้านี่ขึ้นมาไล่ตีกัน
ค่ะ
ทั้งที่ยังไม่ทันจะแก่
ค่ะ
ก็เริ่มมีปัญหาซะแล้ว ตัวสำคัญที่สุดครับท่านผู้ชมที่เคารพก็คือเรื่องของกรรม ที่คราวก่อนเราพูดไว้ว่าเป็นตัวที่หนักหนาสาหัสอยู่ตัวหนึ่ง ซึ่งเรียกว่าครุกรรม
ค่ะ
ตัวกรรมตัวนี้แหละครับจะไม่ยอมถอยล่นให้ใครเลยแม้แต่ก้าวเดียว ถ้าหากว่าเราก้าวไม่ทันเขา เขาก็จะมีแต่จะลุกคาดเราอย่างเดียว เพราะว่ากรรมที่ผ่านภพมานั้น มันเป็นกรรมที่สั่งสมนะครับพอมันสั่งสมมากๆเข้าเราคิดกันง่ายๆนะครับว่าของศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ใครๆก็ต้องคิดถึงเรื่องของของเก่าที่เป็นโบราณเช่นพระเครื่องพระบูชาหรือเครื่องรางของขลังที่มีอายุมากๆเป็นร้อยปีหรือเป็นพันปีเนี่ยก็ยิ่งจะเป็นที่ เชื่อถือว่าศักดิ์สิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นพลังใดๆที่เก็บสะสมไว้ในวัตถุหรือในพลังงานที่นานๆเข้าเนี่ยมันก็แปรสภาพ ยกตัวอย่างว่าอาหารเนี่ยนะครับที่มีคุณประโยชน์มากๆเช่นอย่างพวกโปรตีนใช่ไหมครับถ้าเราทานซะตั้งแต่ยังมีสภาพที่ดีอยู่โปรตีนนั้นก็ให้ประโยชน์กับเราถ้าเราลองเก็บอาหารโปรตีนประเภทเนื้อสัตว์ไว้นานๆคิดดูสภาพสิครับว่าทั้งบูดทั้งเน่าทั้งเหม็น
อืม อืมอืม
ถ้าขืนรับประทานเข้าไปก็เป็นพิษ
ค่ะ
เช่นเดียวกันกับภพที่เราสะสมเรื่องของครุกรรมไว้ นับจำนวนไม่ถ้วนภพเนี่ยแล้วทบต้นมาเรื่อยๆ ครุกรรมปกติแค่ภพเดียวเนี่ยก็หนักอยู่แล้ว แล้วยังเป็นครุกรรมที่ทบข้ามภพมาหลายๆภพหลายๆชาติด้วยเนี่ยปัญหาใหญ่ก็จะเกิดขึ้นว่า ครุกรรมที่ข้ามภพมาแล้วไม่ได้รับการย่อยสลายหรือทำให้เป็นกลาง ซึ่งภาษานี้เรียกว่าเป็นอัพยากตกรรม
ค่ะ
นะครับเพราะว่าครุกรรมเนี่ยแน่นอนที่สุดครับมันจะมีอยู่สองอย่าง ผสมกันอยู่ในตัวก็คือกุศลกรรม ก็คือความดีที่ได้ทำให้กันมา และอกุศลกรรมคือความชั่วที่ได้ทำไว้กุศลอกุศลรวมกันเป็นครุกรรมแต่ก็ยังไม่ได้สามารถแยกได้ว่าสัดส่วนเท่าไหร่ เพราะมันปนกันอยู่
ค่ะ
แล้วก็ผลที่สุดครุกรรมก็ข้ามภพมายิ่งถ้าใครมีครุกรรมในบุพเพสันนิวาสซึ่งเป็นกลไกกรรมตัวที่เราตั้งชื่อให้ว่าเงื่อนชักกระตุก
จะไปทางดีก็ได้ไปทางร้ายก็ได้อย่างนั้นเหรอคะอาจารย์
ถูกต้องครับครับถ้าคู่ที่แต่งงานกันแล้วครุกรรมในบุพเพสันนิวาสลงตัว เขาเรียกว่าจะเป็นคู่ที่อยู่กันอย่างที่คุณจุลรัตน์พูดว่าถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร
ค่ะ
เป็นคู่ที่ถูกโฉลกเป็นคู่สร้างคู่สมเป็นคู่ที่สมพงกัน
ค่ะ
ตอนนี้ส่วนใหญ่แล้วมันจะมักจะมีปัญหากลางคัน ก็คือเขาเรียกว่าปัญหาของพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกผัวเมียจะแยกอันนี้ตามตำราโหราศาสตร์
ค่ะ ค่ะค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นปัญหา บ้านแตกสาแหลกขาดนะครับซึ่งสาแหลกเนี่ยทำด้วยหวายซึ่งเหนียว
อืม
แต่ก็ปรากฏว่าถึงขนาดขาดมันก็เป็นเรื่องที่เรียกว่า
หนักหนาสาหัสค่ะ
ร้ายแรง แล้วรุนแรงแต่พอเราจะศึกษาเรื่องครุกรรมในบุพเพสันนิวาสเนี่ย ก็ค่อนข้างจะหวาดหวาดหน่อยเพราะว่ามันจะเป็นการคล้ายๆกับไปพูดถึงเรื่องของชีวิตสมรสสมรักที่ ค่อนข้างจะชี้ชัดแล้วก็รุนแรงไปสักนิดหนึ่งแต่จำเป็นครับที่เราจะต้องรู้ว่าดวงชะตาของฝ่ายหญิงดวงชะตาของฝ่ายชายไอ้ความจริงดวงชะตานี่ก็คือเรื่องของ กฎแห่งกรรมที่ทำมา แล้วก็บางคนก็ทำกรรมดีมามากมาย
ค่ะ
อีกฝ่ายหนึ่งก็ทำความชั่วมาเหลือหลายทีนี้บังเอิญสัญญากรรมในภพในชาตินี้มันเกิดมาลงตัวกันตอนนี้แหละครับจะกลายเป็นว่าระหว่าง ความรุนแรงกับร้ายแรงเนี่ยมาเจอกัน
อืม
ถ้าหากว่าคู่กรรมปรับตัวเองไม่เป็นเนี่ยก็จะเป็นคู่กรรมที่ต้องพบชะตากรรม คือมันจะขัดแย้งกันอย่างรุนแรง
อืม
เขาจะมีกำหนดไว้อย่างนี้ครับว่าคู่ที่หนึ่งผัวเทวดาเมียเทวดา
อืม
คู่ที่สองผัวผีเมียเทวดา คู่ที่สามเมียเทวดาผัวผี
อืม
และคู่ที่สี่ผัวผี เมียก็ผีนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเกิดมาเจอคู่ที่สี่สมมตินะครับ
แย่มาก
ผัวก็ผีเมียก็ผีก็เรียกว่าต่างคนต่าง
อืม
ลงไปสู่เบื้องต่ำด้วยกัน ถ้าใครเกิดโชคดีมาเจอคู่แรกผัวก็เทวดาเมียก็เทวดาก็อยู่กันอย่างถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร แต่มักจะเจอคู่ที่สามที่สี่คู่ที่สองกับสามเนี่ยซะส่วนใหญ่เพราะอะไรครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าส่วนมากแล้วเนี่ยกฎแห่งกรรมเนี่ย มักจะ ทำให้คนที่มีดวงชะตาหรือฉลกชีวิตแรงๆเนี่ยต้องมาเล่นเกมกลกรรม
อืม
คือเป็นชีวิตที่ท้าทาย
ค่ะ
ถ้าหากว่าเราจะพูดในเชิงสร้าง เป็นวิชาการสักนิดหนึ่งเขาเรียกว่าผู้มีศักยภาพสูง
ค่ะ
นะครับมาเจอกับผู้ที่มีศักยภาพมากตอนนี้ก็ต้องประทะกัน
ค่ะ
ด้วยเรื่องของสัญญากรรม
อืม
มันไม่ใช่พฤติกรรม ถ้าพฤติกรรมก็ยังพอพูดกันรู้เรื่องว่าอ้าวจับเข่าคุยกัน
ค่ะ
สามีมีข้อเสียตรงนี้นะภรรยามีข้อบกพร่องตรงนั้นนะเราขอปรับความบกพร่องและข้อเสียเพื่อที่เราจะได้อยู่ด้วยกันได้อย่างราบรื่น แต่นี่มันเป็นเรื่องของวิบากกรรม
อืม
วิบากกรรมเนี่ยเป็นตัวที่ส่งสัญญาณแบบประเภทที่ว่า ถึงคราวปั๊บเนี่ยเขาจะส่งสัญญาณเข้ามาแบบฉับพลันทันทีโดยเฉพาะครุกรรมเนี่ยเหมือนอย่างกับสิ่งที่วิ่งมาแบบรถแอมบูเลนซ์โรงพยาบาลหรือรถไซเรนที่ขอทางมาเลย
ค่ะ
รถคันอื่นๆเนี่ยต้องหลีกทางให้เขาหมด เช่นชีวิตของผัวเมียสามีภรรยากำลังเสวยชะตาชีวิตอยู่อย่างปกติ เป็นอจินกรรมบ้างเป็นอสันกรรมบ้างเป็นกตตากรรมบ้างปรากฏอยู่ๆเจ้าครุกรรมก็วิ่งหวือมาเลยเปิดไซเรนมาเลย คันอื่นๆต้องหลีกทางให้หมดเลยตรงนี้แหละครับผู้ที่เดินอยู่บนหนทางชีวิตเนี่ยเปรียบเหมือนผู้ขับรถอยู่บนท้องถนนเนี่ยต้องรู้สัญญาณ
อืม
ว่าในสัญญาณเขาขอทางมาเป็นรถดับเพลิงนะเป็นรถโรงพยาบาลนะเป็นรถฉุกเฉินของทางราชการเราต้องหลบหลีกให้เขา
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันครับคู่สมรสที่ใช้ชีวิตอยู่บนถนนสมรสเนี่ยถ้ารู้ไม่ทันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้
อืม ค่ะ
ตรงนี้เป็นอุปมานะครับ
อืมค่ะ
ครับ
ทีนี้สิ่งที่ดิฉันกำลังอยากจะขออนุญาตเรียนถามอาจารย์ธวัชคืออย่างนี้ค่ะ ไม่ว่าจะสามีหรือภรรยาเนี่ยเป็นฝ่ายที่มีกรรมชั่วติดมาใช้คำนั้นนะคะ
ครับ
เมื่อมาเจอหรือว่าเป็นคู่กันแล้วเนี่ยอันที่จริงเนี่ยเราจะทำอย่างไรให้วิกฤตนั้นกลายเป็นโอกาสและพร้อมกันก็คือจากโอกาสของเราไม่กลายเป็นวิกฤตเพราะคู่ที่เข้ามาแบบไม่ดี
ครับคือเรื่องของความอดทนเนี่ยมันต้องมีแน่นอนอดออมต้องมีแน่
ค่ะ
แล้วก็อดกลั้นในระหว่างสามีภรรยา
อือฮึ
หรือแม้แต่เป็นคู่รักกันซึ่งยังไม่แต่งงานกัน
ค่ะ
แต่สำคัญที่สุดก็คือว่า อดทนอย่างรู้เท่าทัน อดออมอย่างรู้เท่าทัน
อืม
อดกลั้นอย่างรู้เท่าทันตรงนี้นะครับจะเป็นตัวป้องกันที่สำคัญ เพราะบางครั้งเนี่ยนะครับ คุยกันไปคุยกันมาพูดกันไปพูดกันมาไม่กี่คำ
อืม
สามีเกิดอารมณ์เกิดโทสะซะแล้ว คุยกันมาไม่กี่คำภรรยาเกิดโมโหโดยไม่มีเหตุผลซะแล้วแต่ถ้าทางคนรุ่นใหม่เขาก็เรียกว่าเกิดอาการคล้ายๆว่าเครียด
อืม
เกิดความเครียดแต่ถ้าคนโบราณเนี่ยที่เขาเชื่อถือในเรื่องสิ่งซึ่งแฝงเล้นเข้ามาอันนี้ผมขอวกเข้าไปในมิติพิศวงสักนิดหน่อย
ค่ะ ค่ะ
นะครับว่าเจ้าครุกรรมผมได้พูดไว้แล้วว่าเป็นสิ่งที่เขาสะสมเนี่ยมานานเพราะฉะนั้นสิ่งที่สะสมมานานเป็นของเก่าเป็นพลังที่
อืม
เก็บ ซ่อนเล้นก็ย่อมมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในพลังงานนะครับพลังงานที่ศักดิ์สิทธิ์พลังงานที่เป็นปาฏิหาริย์เนี่ยเวลาจะสำแดงขึ้นมาทีเนี่ยถ้าหากว่าเราไม่รู้ฤทธิ์เนี่ยเขาก็จะกลับเป็นพิษอย่างที่เรียนให้ทราบว่าเรื่องอาหารเป็นพิษนะครับนั้นตรงนี้เราจะต้องรู้ทันว่าสามีเรากำลังมีพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก
ค่ะ ค่ะ อืม
หรือกำลังมีญาณวิถีบางอย่างที่เป็นครุกรรมเนี่ยแฝงเข้ามาเอ๊ะท่าทางเกรี้ยวกราดผิดปกติ
อ๋อ
ภรรยาเรานี่สงสัยจะมีปัญหาเรื่องโลกวิญญาณเข้ามาเกี่ยวข้องเข้ามาข้องแวะอันนี้หมายความว่าเมื่อพิจารณาทางนอกโดยเหตุผลทุกอย่างแล้วเป็นปกตินะครับไม่ได้เป็นโรคประสาทไม่ได้เป็นโรคจิต
อืม
ไม่ได้ผิดปกติอะไร
ค่ะ
ไม่ได้มีอาการอื่นใดทั้งสิ้นแต่จู่ๆก็มีอันเป็นไปตรงนี้ขอให้ท่านผู้ชมเนี่ยพิจารณานิดหนึ่งว่าเรื่องของญาณแฝงเรื่องของสัญญาณ
อืม
ที่ส่งมาแปลกๆเรื่องของสัญญากรรมที่มีครุกรรมมาเนี่ยจะทำให้คนเนี่ยเปลี่ยนแปลงในพฤติกรรมไปได้อย่างไม่คาดคิดว่าจะเป็นไปได้
ค่ะ
นั้นคู่อื่นนะครับเช่นว่าเรามีเพื่อนคนหนึ่ง
อืม
มีอาการผิดสำแดง เราอาจจะตัดใจไม่คบเพื่อนคนนั้นไปแต่เรายังมีเพื่อนฝูงอีกมากมายถูกไหมครับแต่พอสามีหรือภรรยาหรือคู่รักเป็นอย่างนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยการเลิกคบเนี่ยถามว่าเลิกได้ไหมก็เลิกได้แต่ผลกระทบเนี่ยรุนแรง นะครับผมขออนุญาตทำหน้าที่ในทางด้านที่เป็นมิติ
ค่ะ
พิเศษมิติพิศวงส่วนมิติทางสังคมนั้นก็ท่านคณาจารย์ท่านผู้รู้ท่านก็คงจะชี้แจงไปตาม
อือฮึค่ะ ก็เป็นเรื่องจริยธรรมทางสังคมซึ่งก็คุยกันได้อยู่
ครับ เป็นเรื่องของพฤติกรรมศาสตร์ของสังคมศาสตร์ไป
ค่ะ ค่ะ
แต่อันนี้เป็นเรื่องศาสตร์ลี้ลับศาสตร์เร้นลับในครุกรรมที่โหมเข้ามาแล้วเนี่ยสามีภรรยาคู่ไหนถ้าตั้งรับไม่อยู่เนี่ยดูว่าไอ้คำที่ว่าบ้านแตกสลายขาดเนี่ยดูจะง่าย
อืม ค่ะ
แล้วก็เป็นไปได้ ครับตรงนี้เป็นปัญหากันมาก
ค่ะ
แล้วก็สถิติก็ออกมาจริงๆว่าคู่สมรสเนี่ยเกิดการหย่าร้างกันเยอะนะครับตรงนี้ก็เป็นใครๆฟังก็บอกว่ามันเป็นเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อมและความเปลี่ยนแปลงไปแต่จริงๆถ้าท่านศึกษาจริงๆนะครับท่านจะรู้ว่าเรื่องของคนที่ต้องแตกแยกกันไปไม่ใช่เฉพาะสามีภรรยาเป็นเรื่องของกรรมเก่าที่มันไม่ลงตัวนี่ก็มากครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อันที่จริงอย่างนี้ค่ะหากคุณผู้ชมเนี่ยสัมผัสได้หรือว่าเห็นได้ในวิธีปฏิบัติหรือว่าพฤติกรรมปัจจุบันอันนั้นก็เป็นเรื่องของการแก้ไขในทางพฤติกรรมที่มองเห็นได้ด้วยตา แต่คุณผู้ชมทราบไหมคะหรือเชื่อไหมคะว่าในมิติของธรรมชาติเหนือสามัญวิสัยซึ่งตาปกติสัมผัสไม่ได้เนี่ยบางครั้งก็มีอิทธิพลกับชีวิตของเราในชีวิตคู่
ครับ
มากเกินกว่าที่เราจะไม่ใส่ใจหรือว่าไม่ตระหนักรู้วันนี้ขออนุญาตลงลึกตรงนี้นิดนึงค่ะอาจารย์คะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเมื่อที่เริ่มแต่งงานกันแล้วณเวลานี้คือเริ่มนับหนึ่งมาด้วยกันเนี่ยนะคะ
ครับ
แม้ว่าจะมีสัญญาณส่งมาว่าเป็นวิกฤตของคู่เราจะรู้สัญญาณนั้นได้อย่างไรและบริหารจัดการอย่างไรแม้ว่ากรรมมาแหละนะแต่ว่าก็จะทำให้หนักเป็นเบาหรือว่าทำให้เบาไปหมดสิ้นไปมีวิธีจัดการไหมคะ
ครับวิธีจัดการก็เรียนให้ทราบแล้วว่าทางนอกเนี่ยนะครับเราก็ต้องใช้ความมีสติรอบคอบ
ค่ะ อันนั้นก็ทางหนึ่งหลังค่ะ
นะครับ ครับ แล้วก็ความมี เมตตาธรรมต่อกันเช่นมีสัจจะจาคะ ขันติและธรรมะที่เคยเรียนให้ทราบแล้วว่าคุณธรรมของการใช้ชีวิตคู่ว่าต้องมีสัจจะคือความจริงใจต่อกัน
ค่ะ ค่ะ
จาคะคือเสียสละความสุขเช่นว่าลูกยังเล็กอยู่ไม่ใช่ว่าจะต้องปลุกภรรยาขึ้นมาป้อนนมลูก
อืมฮึ
พ่อก็มีสิทธิ์ที่จะชงนมให้ลูกอะไรอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ต้องอารมณ์อร่วยช่วยกันไปนะครับเมื่อเรามีคุณธรรมศีลธรรมจรรยาธรรมโดยปกติวิสัยในภาคสามัญวิสัยจนกระทั่งมั่นใจในตัวเองแล้วว่าเรามีความจริงใจต่อกัน
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็ให้ไปใช้พินิจพิจารณาว่าอะไรเกิดขึ้นกับสามีภรรยา
ค่ะ
ก็คือเรากับคู่ครองของเรา และณตรงนั้นนะมันมักจะมีสิ่งแอบแฝงซ่อนเร้นซึ่งคนโบราณเขาสังเกตสังกาเรื่องนี้ จะสังเกตว่าคนโบราณเนี่ยจะอยู่กันจนถึงคำพังเพยว่าถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเนี่ยมากกว่าคนสมัยนี้
ค่ะ
บางคนก็บอกไม่จริงหรอกเพราะว่าคนโบราณมีการคมนาคมการไปมาหาสู่กันในลักษณะที่มันไม่สะดวกไม่ง่าย
อืม อาจจะลำบากกว่านี้อืม
โอกาสที่จะอยู่กระเย้าเฝ้ากระเรือนมันมีมากแต่เวลานี้ต้องออกไปต่อสู้กับสังคมภายนอกโอกาสที่จะพบกับคนนั้นคนนี้แล้วเกิดเปลี่ยนใจไปพบรักใหม่มีมากอะไรอย่างนี้ก็เป็นเรื่องของสังคมเปลี่ยนแปลงไปแต่ในที่นี้ผมขอยืนยันว่าเรื่องของ
อืม ค่ะ
เวรเรื่องของกรรมในบุพเพสันนิวาสที่เป็นครุกรรมนั้นมีผลต่อชีวิตคู่ทุกคน
ค่ะ
และไม่ใช่เฉพาะชาวไทยที่มีพุทธศาสนาเท่านั้นนะครับขอยืนยันว่าทั่วโลกก็เป็นอย่างนี้
อืม ค่ะ
ครับจะมีศาสนาหรือไม่มีศาสนาก็เป็นอย่างนี้เพราะสิ่งที่พูดนี้เป็นเรื่องของความเป็นจริง
ค่ะ
เรื่องกรรมไม่สูญสลายหายไปไหนเพียงแต่เปลี่ยนสภาพไป
อืม
เหมือนอย่างท่านไอน์สไตน์บอกว่าสสารและพลังงานไม่เปลี่ยนไม่หายไปไหนไม่สูญสลายหายไปไหนเพียงแต่เปลี่ยนสภาพไปเพราะฉะนั้นเรื่องของครุกรรมนี่ก็เหมือนกันไม่หายไปไหน
ค่ะ
อย่างที่พระโมคคัลลานะที่ได้เล่าไว้ตอนก่อนก็ไม่สูญสลายหายไปไหนถ้ายังไม่ได้ทำให้หมดสิ้นไป
ค่ะ
นั้นเรื่องครุกรรมในบุพเพสันนิวาสนี่แหละครับทำให้เรื่องของชีวิตคู่เนี่ยดูจะเป็นปัญหาที่ยุ่งวุ่นวาย
ค่ะ
เมื่อท่านศึกษาทางนอกแล้วจบแล้วก็ขอให้ท่านมาศึกษาทางในถึงจะไม่จบก็คิดว่ายังดีกว่า
ก็ยังดีกว่าไม่ศึกษา
ครับถูกต้องครับ
คือประเด็นนี้ดิฉันขออนุญาตชี้อย่างนี้จะถูกต้องไหมคะอาจารย์ว่าการที่เวลานี้สังคมปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าสังคมไทยหรือว่าสังคมโลกก็ตามมีปัญหาวิกฤตเกี่ยวกับการหย่าร้างหรือว่าชีวิตคู่มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย เหตุผลประการหนึ่งก็คือว่าไม่มีความใส่ใจกับเรื่องทางในหรือเรื่องของคารุกรรมที่มีผลต่อบุพเพสันนิวาส
ครับ
เมื่อไม่ใส่ใจไม่ได้เรียนรู้ก็จึงบริหารจัดการไม่ได้ไม่เป็นถึงเวลาวิกฤตก็ทำให้ชีวิตล้มคว่ำไป
ครับ เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจซะส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าช่วงของบุพเพสันนิวาสที่เป็นสัญญาเนี่ยบางคนสมมติว่ามีอายุ ทั้งสามีภรรยาตีซะว่า99 ปี
ค่ะ
เอายาวๆหน่อย แต่ปรากฏว่าสัญญาของการใช้ชีวิตคู่เนี่ยมีไม่ถึงครึ่งหนึ่ง
อืม
หรืออาจจะเป็นแค่เศษ1/4
ค่ะ
ก็กะประมาณว่าแต่งงานกันไม่ได้ไปไม่ได้นานสัญญากรรมในบุพเพสันนิวาสเจอครุกรรมเขาแล้ว
อืม ค่ะ
ฟาดฟันลงไปแล้ว ถามว่าถ้าเป็นอย่างนี้ต้องปล่อยไปตามกรรมไหม แน่นอนที่สุดถ้าท่านไม่ศึกษา หรือหาทางแก้ไข
อืม
หรือเอาแต่เหตุผลทางนอกสัญญากรรมในครุกรรม บทบุพเพสันนิวาส
ค่ะ
ว่าด้วยเรื่องบุพเพสันนิวาสเมื่อหมดสัญญาลง แล้วท่านไม่สามารถที่จะเล่นเกมกลกรรมเพื่อจะต่อสัญญาได้
อืม
ชีวิตคู่ของท่านแยกทางกันเดินแน่นอน
ค่ะ
บางคนก็บอกก็ดีสิจะได้พบกับคนใหม่
อืม
จะได้พบกับชีวิตใหม่
มันไม่ง่ายอย่างนั้น
มันไม่ง่ายอย่างนั้นและผลพวง
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับผลพวงอย่างที่เห็นที่สุดก็คือว่าทายาทก็คือบุตรจะต้องเป็นผู้รับกรรม
อืม ค่ะ
และบางคนก็มีกิจกรรมร่วมกันอยู่กำลังก่อร่างสร้างตัวในวิชาชีพจนกระทั่ง เป็นเรื่องจะเป็นปึกแผ่นแก่นสารและจะได้เป็นอาชีพประจำครอบครัวส่งทอดให้ลูกหลานดำเนินการธุรกิจการค้าต่อไปอ้าวสามีภรรยาซึ่งประคองคู่กันสัญญากรรมขาดลง ต่อสัญญาในครุกรรมไม่เป็น
อืม
ถ้าหากว่าสัญญากรรมในบุพเพสันนิวาสขาดลงเพียงแค่กรรมธรรมดา
ค่ะ
ทำบุญสะเดาะเคราะห์นะครับไปรดน้ำมนต์น้ำพรหรือเข้าสมาธิแค่คณิกะ อุปจาระธรรมดาหายพ้นไปแล้วก็กลับมาปกติกันใหม่แต่หลายคนพยายามทำแต่ไม่รู้สัญญากรรมในครุกรรม
ค่ะ
ว่ามันเป็นสัญญาที่ต้องต่อกันอย่างชนิดที่ว่าจริงๆจังๆจึงจะต่อได้นั้นตรงนี้บางคนฟังผมพูดอย่างนี้แล้วก็อาจจะนึก ค่อนข้างจะตำหนิเขาว่าบางอาจอย่างไรที่จะมาต่อสัญญากรรมในครุกรรม
ค่ะ
ซึ่งหลายท่านมีคติว่ากรรมต้องเป็นไปตามกรรมแต่ผมขอยืนยันครับว่ากลไกกรรมถ้าเรารู้ขั้นตอนของกลไกกรรมแล้วเราเข้าใจในเกมกลกรรมเราเล่นเกมกลกรรมในครุกรรมภาคบุพเพสันนิวาสได้ครับแต่ต้องเปิดใจกว้างจริงๆถ้าไม่กว้างจริงแล้วรู้ไม่จริงครับ
ค่ะ ทีนี้ก็มีคำถามที่เกิดขึ้นอยู่ 2-3 ข้อ 2-3 ประการ คุณผู้ชมลองนึกดูว่าสงสัยอย่างที่ดิฉันกำลังจะตั้งคำถามกับท่านอาจารย์ธวัชไหมคำถามแรกค่ะ อาจารย์ย้ำว่าแม้ว่าจะเลิกรากันไปเพราะว่าสัญญากรรมหมดอายุลงก็ไม่ได้หมายความว่าการชดใช้กรรมเนี่ยจะหมดสิ้นไปเพราะการเลิกรากันนั้นข้อที่1 นะคะ
ถูกต้องครับ ครับ
ข้อที่2ก็คือว่าบางครั้ง ความอดทนหรือว่าความข่มใจอดกลั้นเนี่ย มันเป็นวิธีปฏิบัติหนึ่งแต่สิ่งที่เกิดความผูกพันทางใจที่เรียกว่ารักซ้อนคู่ซ้อนทั้งที่มีคู่อยู่แล้วอันนี้หนักหนาจะทำยังไงบริหารยังไงเลิกราก็ไม่ได้ครั้นอยู่ด้วยกันไปก็ดูเหมือนว่าใจเราไม่ให้ซะแล้วสองคำถามนี้อาจารย์จะตอบยังไงคะ
ครับ เป็นปัญหาที่ มีความกังวลนะครับว่าตอบซ้ายก็ต้องถูกตำหนินะครับตอบขวาก็ต้องถูกติ
ค่ะ
นะครับไม่ตอบ
ก็ลองให้ฟังเป็นกลางๆค่ะ
ครับไม่ตอบก็ถูกต่อว่านะครับ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องขอเวลาในการขยายข้อความตรงนี้ออกไปอีกหลายๆตอนแต่จะสรุปในตอนนี้ว่า ยังไงยังไงชีวิตเป็นของคุณ นะครับคุณได้ตกลงปลงใจเป็นคู่กันแล้ว เมื่อครุกรรมในบุพเพสันนิวาสเกิดขึ้นนะครับคุณต้องพยายามขั้นต้นนี่ก็คืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยคนสองคนเนี่ยจะมาทำอะไรกันเนี่ยจะตกลงปลงใจอะไรกันเนี่ยขั้นแรกนี่ต้องตั้งต้นไว้ตรงที่มีเมตตาก่อนละ
ค่ะ อืม ค่ะ
เมตตาก็คือความสงสารความเห็นใจ เมื่อมีเมตตาธรรมต่อกันแล้วเนี่ย การที่เราจะมา ค้นหาเหตุผลในการที่ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยต้องดำเนินมาแล้วติดขัดเนี่ยมันก็ต่างคนต่างออมชอมกันง่ายขึ้นแต่ถ้าตั้งเป้าไว้ตรงที่พยาบาทอาฆาต
อืม
นะครับไม่ตั้งเป้าไว้ตรงเมตตา โอกาสที่จะซ้ำเติมให้ครุกรรมในบุพเพสันนิวาสเนี่ยหนักหนาสาหัสขึ้นไปอีก เช่นเกิดระแวงสงสัยหรืออาจจะมีเหตุบางอย่างเกิดขึ้นกับฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดว่าฝ่ายนั้นไม่ซื่อสัตย์
ค่ะ อืม
ข้อเท็จจริงยังไม่ปรากฏเลยแต่ข้อสงสัยนั้นไปไกลแล้ว
ค่ะ นั่นคือเราต้องกำหนดพฤติกรรมเราตัดสิ่งที่เป็นความสงสัยอันนำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้งอาจารย์หมายความว่าอย่างนั้น
ครับถูกต้องครับก่อนอื่นนี่ต้องอโหสิเนี่ยต้องมาก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วค่อยตามด้วยโมโหสิ นะครับอย่าเพิ่งโมโหสิ
<laughs> แปลว่า อ๋ออย่าเพิ่งโมโหสิ
นะครับ อย่าเพิ่งโมโหสิใจเย็นนะครับ
ให้ใจเย็นๆเข้าไว้ค่ะ
แล้วก็จะไม่โมโหได้ก็ต่อเมื่อมีจิตเป็นอโหสิ
ค่ะ
อโหสิกรรม
ค่ะ
เอาละเรามาคุยกันคุณทำไมจึงอารมณ์ร้อนทำไมคุณจึงรุนแรงทำไมคุณถึงเกรี้ยวกราดกับผม คุณทำไมเกรี้ยว